เข้าเกม rov ไม่ได้ทำยังไงดีวันนี้ทีม C มีคำตอบนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนนะครับตื่นเช้ามาจะมาเล่นเกม rov กด rank กันสักตาจนคงต้องเจอปัญหาเหมือนผมแน่นอนก็คือ พอคุณกดเข้าไป login ตอนแรกอะคุณจะเด้งมาหน้าหลักนะเลยที่มี login Garena กับ login Facebook พอคุณกด login Facebook มันไม่เด้งเข้าหน้าเกมใช่ไหมครับนั่นแน่เห็นไหมเป็นเหมือนกันไหมชัดเจน ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนเป็น Garena นะครับ Garena ถ้าสมมติคุณ login Garena มันจะมีให้ใส่รหัสนะครับ เนี่ยใส่รหัสลองกดใส่รหัสไปปุ๊บ เป็นไงครับ เป็นไงครับ ไม่ได้ฮะสมมติคุณกด guest อะ ได้ไหม ไม่ได้ฮะแล้วถามว่าพี่ครับแล้วผมจะต้องแก้ไงครับกับปัญหานี้ ผมนะครับก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาในครั้งนี้มาบอกทุกคนแล้วกันนะครับเเขาเชื่อมเขาเขาขึ้นว่าการเชื่อมต่อมีปัญหานะครับ ซึ่งผมเอาจริงผมก็ลองแบบว่าลองหลาย ๆ วิธีแล้วนะครับสำหรับวิธีการนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดฟื้นฟูค่าเดิมหรือว่าดีเครื่องอะไรต่างๆ นานานะครับ ก็ไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้นะครับ จนผมนะครับไปลอง เข้าในรหัส iPad ของผมนะครับ อืม ก็กดพยายามเชื่อม แม่งเด้งออกมาหน้า Facebook เหมือนกันเว้ย หน้านี้เหมือนกันเลย แล้วพอกดเข้าไปกดไม่ได้นะครับ ผมก็เลยชัดเจนละ อืม จี เอ็ม แม่ง เหลี่ยมเตอะ <laughs> สรุปแล้วก็คือนะครับเซิร์ฟเวอร์ของ rov มีปัญหานั่นเองนะครับ ก็คือไม่มีวิธีแก้หรอกต้องรอไปเรื่อยจนกว่าเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ rov จะกลับมานะครับ ต้องรอทีมงานเขาแก้ไขแล้วกันเนาะ เออ ก็แค่นี้เอง ปัญหาเซิร์ฟเวอร์มีปัญหา ให้ตายเถอะเราจะเล่นจะมาทำคลิปอะก็ไม่ทำโว้ยก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับปัญหานี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ไม่ต้องมานั่งกดให้มันหัวร้อน ผมไปหัวร้อนไปทีนะกดแม่งทำคลิปไอ้สัตว์เมื่อคืนกูไม่ได้ทำวันนี้กูจะมาทำคลิปแต่แม่ง rov ไม่เป็นใจเอฟก็เลยแบบ เซ็งนิดนึงนะครับ ก็เลยมาทำคลิปนี้แทนแล้วกันเนาะหวังว่าจะมีคนที่ครับเจอปัญหาเดียวกับผมนะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสรอเวลาผ่านไปนะฮะแล้วค่อยกดเข้าเกมใหม่มันจะดีขึ้นแน่นอนนะเพราะว่าตอนนี้ จี เอ็ม ก็กำลังแบบว่าหัวหมุนอยู่ บางคนยังไม่ตื่นเลยบ้างไอ้พนักงานบริษัทเนี่ยโอ๊ยทำไมเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาแล้ววะเนี่ย แหกตาตื่นกันมานะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ แล้ววันนี้อ่าก็ถือว่าจบคลิปวิดีโอนี้ได้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็อ่าเดี๋ยว ถ้าคลิปนี้ไม่ถึงแปดนาทีนะครับผมจะพาไปดูอะไรต่างๆนานาแล้วกันเนาะแต่ถ้าคลิปนี้ถึงแปดนาทีแล้วก็จะไม่มีอะไรครับ ก็คือคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะครับ ถ้าใครไม่อยากดูต่อก็ปิดไปได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเกมแก้เครียดประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ บอกเลยว่าแก้เครียดแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่แบบว่าไม่มีเน็ตนะครับ หรือว่าโดนบ้านตัดเน็ตไม่มีเน็ตใช้นะฮะบอกเลยว่าเกมนี้ฆ่าเวลาได้ดีแน่นอนครับผมโอเค ถ้าสมมติใครไม่อยากดูต่อปิดไปได้เลยนะ แต่ถ้าใครอยากดูต่อเล่นเกมแก้เครียดคลายเครียดไปในวัน มาเลยฮะ มาเลย let's go เอาละครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Traffic Rider นะฮะ ถ้าถามว่าพี่ครับเกมนี้เป็นเกมอะไรยังไงล่ะครับพี่ เกมนี้นะครับเป็นเกมแนวขี่รถนะครับผจญภัยในการจราจรอันติดขัดนั่นเองนะฮะถ้าถามว่าเงินผมเยอะขนาดนี้ไม่ต้องแปลกใจนะไม่ต้องแปลกใจเลยนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมนะครับสั่งสมมาเมื่อในชาติปางก่อนนะฮะ นี่โดยเกมนี้จะเป็นแบบว่าการขี่รถนะครับผ่านเพื่อทำเวลามันจะมีสามแบบแล้วกัน อย่างแรกก็คือการขี่เฉยๆนะครับขี่ไว้ถึงเส้นชัย อย่างที่สองนะครับก็คือการขี่เพื่อปาดปาดข้างๆอ่ะให้ให้แบบว่าปาดข้างๆครับ โดยด่านนี้จะเป็นด่านที่เรียกว่าเว้ยเป็นด่านเก็บเวลานะครับเนี่ยถึงถึงเส้นชัยก่อนเวลาที่กำหนดนะครับ โดยวิธีการเล่นเนี่ยฝั่งขวาจะเป็นวิธีการเร่งนะจะเป็นการเร่งนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นการเบรกนะฮะเนี่ยวิธีการขี่รถเนี่ยก็จะแบบว่าง่ายๆนะคุณจะยกนงยกหน้าก็ได้นะครับเนี่ยดูดิอ๋อมามายกเลี้ยงอะยกเลี้ยงซ้อมเป็นเด็กแว้นหนึ่งวันนะตอนนี้มาแล้วฮะยกเลี้ยงยกเลี้ยงยาวนะฮะยกเลี้ยงยาวเกินโอ้ยโอ้แต่ว่าที่นี่พิเศษหน่อยครับเพราะที่นี่มีชีวิตพิเศษนะฮะไม่ไม่ตายด้วย เวลาจะหมดละเวลาอยู่ฝั่งขวานะครับแล้วเราบิดเท่าไหร่เนี่ยขึ้นหน้าไม้แน่นอนนะจังหวะนี้บิดต้องบิดไม่พักแล้วครับ เวลาจะหมดแล้วจังหวะนี้ โอ้ช่วงนี้มามาฮะมาฮะเอ้ยเดี๋ยวมาฮะไงเป็นไงเป็นไงเป็นไงแล้วเข้าเส้นชัยเรียบร้อยเกมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะอืมก็อัลลาขออนุญาตสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็เมื่อกี้นี้ก็เป็นเกมที่เรียกว่าน่าจะหัวเราะจนเกินไปนะครับนั้นฉะนั้นเราขอเปลี่ยนมาเป็นเกม Clash of Clans กันเลยฮะนี่เป็นเกมสำหรับคนนะครับอยากสร้างบ้านนะครับ และมีอ่ามีมานานแล้วนะเป็นสิบปีนะสำหรับเกมนี้นะฮะโดยรหัสของผมนะครับไม่ไม่ได้พูดถึงนะครับว่าเยอะขนาดไหนเพราะด้วยความที่เล่นมานานนะสิบสอง สิบสาม รหัสนะเต็มอึ้งตึ้งอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เกมนี้นะครับเป็นเกมคล้ายๆกับเกมอ่าตีบ้านศัตรูนะครับ แล้วก็อัพบ้านของตัวเองให้เก่งนะครับ ก็จะมีทั้งทหารมีทั้งเอ่อมีทั้งทหารแล้วก็มีทั้งอัพบ้านของตัวเองเออเนี่ยเราก็จะมาตีบ้านคนอื่นได้นะครับอืมเอาทหารให้เก่งเพื่อที่จะไปตีบ้านศัตรูนะครับ มันก็จะมีเนี่ยทหารให้เราเล่นหลายสายนะ ถ้าคุณเล่นสายไหนคุณก็อัพสายนั้นนะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยตัวผมนะครับเป็นคนที่แบบว่าชอบความง่ายๆนะก็เลยเป็นสายนี้ครับสายอากาศแล้วก็มีตัวนี้ตัวนี้ คนที่หัวมีคนเดียวเนี่ยอืมมันเป็นสายพื้นดินครับ เอาไว้เผื่อว่าอ่าเครื่องป้องกันทางอากาศมันแบบว่าหมดแล้วจะได้เอ้ยทางพื้นดินหมดแล้วจะได้เอาตัวนี้ไปตีนะครับแล้วแต่คุณนะครับว่าคุณอยากเล่นสายไหนมีฮีโร่ให้เลือกเล่นมากมายนะครับ อืมดูสิน่าเล่นไม่เอาเนี่ยเดี๋ยวดูกดออก ปรับนี่ เนี่ยมันจะมีพวกเห็นไหมฮีโร่ให้เล่นมากมาย ถ้าคุณเล่นฮีโร่สายไหนคุณก็อัพสายนั้นเลยครับ โดยฮีโร่แต่ละตัวนะครับมีความเก่งกาจของมันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยมันจะมีสูตรให้ใช้มากมายในสูตรในการตีต่างๆนะฮะ อืม ก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยแล้วไม่ได้มีแค่เมืองเดียวนะ นี่เป็นเมืองหลักเมืองหลักเมืองแรกนะครับ มันจะมีเมืองอื่นที่คุณเล่นด้วยขอกดรับก่อนนะ อืม เนี่ยเนี่ยเป็นภารกิจประจำเดือนนะครับ มีแคนมีอะไรด้วยนะครับ อืม เห็นไหม มีรางวัลมีอะไรเงี้ย มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยครับ และ ไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ มีบ้านมืดด้วยนะครับ กดไปที่เรือเห็นไหม มันจะมีให้เล่น อันนี้ก็เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นการตีในรูปแบบใหม่นะครับ ก็จะแบบว่ามีวิธีการตีใหม่อะไรเงี้ย อืม เนี่ย อันนี้ก็เป็นวิธีการอีกอีกแบบหนึ่งครับ และนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง บ้านบอลลูน เนี่ยมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายครับ มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลย บ้านนี้ก็จะมีการเล่นในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ เปลี่ยนไปเรื่อยนะฮะ อืม เรียกได้ว่าเป็นเกมที่มีให้ทำตลอดนะครับ ถ้าสมมติคุณอยากเล่นเกมแก้เบื่อก็แนะนำเลยครับ Clash of Clans ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ อืม แต่ผมมันก็เล่นมาสนุกดีนะ แต่เกมนี้มันไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่หรอก มันจะหัวร้อนเพราะตัวเองเนี่ย เพราะว่าเราเป็นคนตีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราผมจะไปลองตีทุกคนดูสักเกมแล้วกันนะ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อันนี้ผมก็อัพไปเต็มแล้วนะ ถึงเวลห้าละ ก็เล่นมานานแล้วสำหรับรหัสนี้เป็นหลายปีแล้วครับ เล่นแต่แรกๆแล้ว แต่ว่ายังอัพอะไรไม่ค่อยตันอยู่เลยนะครับ เพราะผมเน้นอัพทหารไง อืม ดูดิ ผมอันนี้ผมยี่อันนี้คือเวลยี่สิบยังถือว่าน้อยนะ แล้วดูมีให้อัพนี้ด้วย ให้อัพยันแบบว่าพวกสัตว์เลี้ยงอ่ะ โอ้โห แม่ง อัพทีสอง สองหมื่นสองแสนนะ ลองไปตีทุกคนดูแล้วกันเนาะ ว่าสายที่ผมเล่นเนี่ยเนี่ยเวลากดตีก็กดค้นหาคู่ต่อสู้นะจะมาเจอแล้วสามารถเลือกตีบ้านได้นะครับ ว่าเราจะตีบ้านไหนเนี่ย ไอ้บ้านนี้ถือว่าโหด แล้วมันก็มีระบบเก็บแรงด้วยนะครับ ยิ่งเราแรงสูงเนี่ย เราก็จะยิ่งได้ค่าในการตีได้เงินในการตีแต่ละครั้งเยอะนะครับ ใช่แล้วนี่ โอ้โหวันนี้ไม่ถูกไม่ถูกโฉลกเลยวะ ไม่ถูกใจนะไม่ถูกลืม อันนี้เจ็ดแสน โอ้มันโหดจังวะ ต้องหาบ้านตีง่ายๆ บ้านเราใส่อากาศแล้วเราเจอบ้านแบบว่าตันๆนะนี่มันโอ้โห บ้านตันแบบอุจจาระทะลุผู้พันนะครับ ถ้าคุณเล่นแบบว่าเล่นสายตันอ่ะ ผมว่า ยากนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นสายตันนะ กำแพงผมก็ยังไม่ตันนะครับ เพราะถ้าเล่นสายตันอ่ะมันมันนานมากเลยนะกว่าจะเล่นได้ แต่ว่ามันก็เป็นสายที่แบบว่า คนเล่นกันเยอะ อุ้ย อันนี้หนึ่งล้านเลยเหรอ หนึ่งล้านเลยเหรอครับ แต่บ้านอัพเต็มแล้วครับ ปืนของนกอยู่ตรงนี้ อ่า เอาไงดี แล้วเราจะรออะไร ก็ลุยไปเลยแล้วกันนะ ไป เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ อืม วิธีการปล้นเนี่ยก็จะง่ายๆเลยนะ ก็แค่เอามานาของเขามานะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นหรอก แต่ก็ พอได้อยู่ครับ สายสายปล้นมานานะครับ เฮ้ยโอ้ยผู้ยิงเราโดยอันที่เราไม่ชอบเลยคือผู้นี่นะครับเพราะว่าผู้มันยิงเรา แรงมากนะ โอ้ย โอเคครับอีกอันหนึ่งแล้วก็ สูตรผมเนี่ยจะไม่ต้องใช้สมองเยอะนะครับก็แค่พุ่งไปตรงกลางโง่ๆไปเลย เนี่ยแล้วก็เดินลงไปครับ เดินลงไปครับเดินลงไปครับ ปล่อยกลางครับแล้วก็ boost impact แล้วก็แช่อะไรที่มันทำ damage ใส่เราเราแช่หมดเลยครับ ต้องโฟกัสนิดหนึ่งครับ นี่ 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 เฮ้ยเอายังไม่ถึงเลยมันไม่ได้เข้าสู่ศูนย์กลางไอเวน อ๋อ สู้มันลูก สู้มัน เฮ้ยผมแช่หมดแล้วว่ะชิบหายละโลกเกิน โลกเกินอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน Inferno อีกต่างหาก ปกติมันต้องเข้าสู่ศูนย์กลางครับแต่ว่านี้มันเคลียร์ไม่เคลียร์ไม่เสร็จนะครับก็เลยอ้อมข้างครับ สภาพกู สภาพกูหนักจัด โอ้โหแต่บ้านเขาตันจริงนะ ต้องยอมรับว่าบ้านตันจริงครับแต่ก็ได้มาตั้งสี่แสนนะฮะสี่แสนเลยนะครับถือว่าเยอะอยู่ นะครับ แหมบ้านมันตันเกินตีไม่ไหวครับสูตรผมมันเป็นสูตรที่ไว้ตีบ้านที่ต่ำกว่านะถ้าบ้านเท่ากันมันจะตีไม่ได้นะครับตียากมาก แต่จริงมันต้องได้สองดาวแหละอืมแต่ว่าเมื่อกี้นี้ผิดพลาดทางเทคนิคไปหน่อยก็จะประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้นะครับถ้าใครคิดว่าว่างๆอยากหาเกมเล่นว่างๆก็เชิญเกมนี้เลยนะครับสนุกแน่นอนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันวันที่สิบสองนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะหาเกมอื่นเล่นแก้เครียดกันนะตอนนี้บ๊ายบายครับเจอกัน